ก็เลยซิ่งมอเตอร์ไซค์มาค่ะ
ค่ะ แล้วน้องแบบว่าแต่งตัวสวยขนาดนี้โอ้โหเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด น้องแต่งตัวสวยขนาดนี้พี่เข้มแบบว่าน้องเขาซิ่งมอเตอร์ไซค์มาแบบมีห่วงน้องเขาไหมคะ
ห่วงเรื่องจ่ายตังค์เขาไม่ครบครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามุกมาวิน ไม่ได้มาชนะแล้วก็ คือมาวินมอไซค์
ค่ะ
แล้วเราก็ถามว่า แล้วพี่วินเขาเป็นไงบ้าง มุกบอกวินร้องไห้ครับ
ทำไมคะ
มุกจ่ายตังค์ไป100
แล้ว
ค่าวิน500 ครับ
อ๋อ ขาดอีก400 เดี๋ยวให้คุณเข้มไปจ่ายพี่วินอีก400ได้ไหมคะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมไปจ่ายให้ครับ
โอเค
นะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอเสียงเชียร์เข้มมุกดาหน่อยอยู่ตรงไหน
ครับผม อันนี้เป็นป้ายเวียนนะครับ เดี๋ยวพอ
แฟนมาเชียร์เยอะขนาดนี้ แล้วก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนของเราด้วย
ครับจริงๆตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่มีรายชื่อเข้าชิงซึ่งจริงๆแล้วใน Entertain Award เนี่ยไม่ได้จัดมานานมากๆแล้วพอกลับมาจัดก็มีรายชื่อของเราทั้งสองคนเข้ามาชิงด้วยก็ดีใจมากๆครับ
ค่ะ น้องมุกดาคะ
ค่ะดีใจมากๆเหมือนกันค่ะ ก็นานแล้วที่เราไม่ได้มาออกงานคู่กันแบบนี้ ถ้าไม่ว่าใครจะได้ไปวันนี้มุกก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับทุกคนในการทำงานตลอดไปค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะอ่ะขอเสียงให้กับเข้มมุกดาหน่อยค่ะ